โอ้โหโบแดงแสลงใจเตี่ยวในลายช้าง และคุณแม่
ขอเดินแบบนางงามหน่อย
ขอเดินแบบนางงามสวยๆโบกมือมาทางนี้หน่อยโบกมือแก่ประชาชนหน่อยครับโอ้โห
โบกมือหน่อย
และบริวารของเขา เจ้าหญิงและบริวารของเขา ตกใจเลย
ขอโพสสวยๆหน่อยสิคะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ว้า
เชิญครับ bye bye
วว้าวฉัน ชอบจังเลย
bye bye โอ้โห นี่แน่
ดิฉันชอบเบอร์12จังเลยอ่ะคุณ
ชอบชอบชอบ เบอร์12บอกว่ามาทำไม กูมายืนอยู่ทำไมตรงนี้คุยกับโทนี่ ไม่มั่นใจว่าอยู่ทีมเดียวกันหรือเปล่าด้วยตอนนี้
ฉันชอบเบอร์12ฉันเชียร์ 12 นะ
จะได้ใช่ไหมครับได้
นะคะ
โอเคเป็นกำลังใจให้เบอร์12ด้วยนะครับ เต้นหน่อยขอเต้นดุกดิก
โยโย
ดุกดิก ขอดุกดิกหน่อยขอดุกดิก
โยโย
เขาประชุมอะไรกันครับ
เดี๋ยว กรรมการเหงาใช่ไหมคะ
เขาต้องอยู่ฝั่งโน้นเขาต้องอยู่ฝั่งโน้น
โอเคค่ะเดี๋ยวอีกทีมหนึ่งค่ะ
ทีมต่อไปคือโชคนภาเตรียมตัวนะครับ
ขอเชิญค่ะโชคนภาลงสนามจ้า
โชคนภาลงสนามแล้ว อันนี้เป็นชุดแฟนซีแล้วนะครับ
แฟนซีมาก
มาในชุดแฟนซีสีดำน้ำเงิน
ไม่เดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนสี
อ๋อเดี๋ยวชุดเขาจะเปลี่ยนสีได้นะครับเป็นกิมมิค
ใช่ค่ะ มันเป็นเทคนิคพิเศษนะ
ใช่เฟดเสื้อได้ในขณะที่อ๋อมีคนล้มมีคนล้มนะมีคนล้ม
อย่า พี่ใจเย็นใจเย็นนะคะภาคเหนือเขาเรียกว่าจะปันเลิศนะจ๊ะ
ปันเลิศระวังปันเลิศนะฮะ
ระวังปันเลิศนะคะเดี๋ยวเราถ่ายรูปทีมกันนิดนึงค่ะ
ทีมนี้โชคนภา
โชคนภาค่ะ
เมื่อวานแอบถามครับว่าทีมนี้มากันกี่คนครับเราสามารถแข่งได้6คนเขาบอกว่ามา6ครับ
มาหก
เปลี่ยนตัวไม่ได้เลย เหนื่อยเป็นเหนื่อยครับสู้ๆเดี๋ยวสักครู่นะครับ
พี่ไม่เปลี่ยนเลย สู้ๆนะคะ
ซูมกล้องเข้าไปแล้วโพสครับ
โชคนภาน่ารักค่ะ
เราไม่มีชุดแฟนซีเรานี่แน่นี่แน่ ไม่แพ้ไม่แพ้ถือว่าไม่แพ้เป็นควีนอยู่ในตัว
ใช่ไหม
มาครับ
นะคะ
เรามาจับ ฉลากแบ่งเพิกกันก่อนนะครับ ว่าใครจะได้อยู่เพิกไหน
อาจจะฉลาดกันนะคะ โยนเหรียญหรือเปล่าคะนั่น
มีการโยนเหรียญครับ
หัวกับก้อยค่ะ
หัวกับก้อย กรรมการแจ้งแล้วนะครับใครอยู่ฝั่งไหน
ไอ้นี่เสิร์ฟก่อน
ใครเป็นคนเสิร์ฟก่อนนะครับ
โชคนภาเสิร์ฟก่อนใช่ไหมคะ
โชคนภาใช่ไหมฮะโชคนภาเสิร์ฟก่อนนะครับ
จากตอนนี้นะคะแจ
B หรือ A A ใช่ไหม
กผ้าสีสีกันแล้วนะคะ
แจกผ้าสีแล้วเหลือทูบยังไม่ได้แจกนะเดี๋ยวรอแป๊บ
ค่ะมาที่ถูกที่นะคะ
มัดตรงนี้มันสามารถมัดได้นะครับได้ทุก
ผ้าสีสี ใช่ค่ะ
อันใช้คำว่าอัน
อะไรที่โผล่ออกมามัดได้เลย
ได้อันไหนที่โผล่ออกมาจากร่างกายผูกได้ทั้งหมดนะฮะ
นะคะ ใช่ อันไหนที่ใหญ่ก็มัดได้
ใช่แต่ถ้ากรรมการไม่เห็นโชว์ให้กรรมการเห็นด้วยหมายถึงผ้าหมายถึงผ้า
จะได้เห็นได้ชัด เอาจ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะ15 แต้มค่ะเซตแรกค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมนะครับโชคนภาและ SHOPGIFTSTORY ทำอะไรครับ
SHOPGIFTSTORY ก็น่ารักน่ารักนะเธอเนาะ
เขา บูชาอะไรกันอยู่ เขาบูชาผ้าเจ็ดสีกันอยู่นะครับสักครู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้รอไม่กดดันนะคะเรารอคุณอย่างเดียวนะคะไม่กดดันเลยนะคะ gift shop คะ
ช็อปกิฟต์กับ
ช็อปกิฟต์
กิฟต์ช็อปแล้วโอเค ป้าเป็นพอเสื้อเล่นเนี่ยคนลูกมด
คนไหนลูกเจ้า
ขนจริงครับขนจริง
คนคิงลุกคนมายังไม่ลุกนะครับ
อ่ะมาแล้วครับผูกผ้าเสร็จแล้วเสิร์ฟแล้วครับ
เสิร์ฟจ้ะ
ที่สกอร์แรกจากทีมไหนครับ
รับ เอ้ ยยังค่ะ
นี่เนี่ยเข้าไป
โอ้ ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ช็อปกิฟได้แต้มไปครับ ผ้าเจ็ดสีนี่มีพลังอยู่นี่ได้แต้มแล้ว
อันนี้แค่สีสีนะถ้าจะสีสักได้นะนี่
หาบทตันหาบทตัน
ตอนนี้ขาดสีอะไรคะเนี่ย
เขียวครับ
สีเขียวเนาะ
และฟ้าครับ
โอเคม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะจ๊ะ
โอเค ช็อปกิฟเสิร์ฟครับ
ไปค่ะตบ
เคาะไปท้ายคอร์ตออกไปคร
ออักซะแล้ว
บ ช็อปกิฟนำมาแล้วครับ2 ล้านต่อ 0
ยังค่ะไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
2-0ครับ
นะคะ
ช็อปกิฟเสิร์ฟต่อ ลืมง่ายเนี่ยธนาสามารถนะครับ
เขาต้องรู้ว่าไอ้สองกูนี่นะเขาจะเล่นกัน3เส้นก่อนนะ
อยากให้เล่นถึง5เซตเลยครับสนุกดี
มาแล้วจ้า ตัวเอง
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
กระโด ดได้เลยจ้า นี่ถ้าตกฉันหน้าหักเลยนะเธอ
เป็นอะไรเธอ
ไปเอ้ยงัดออกมาสวยงามตกไม่ตกตก
โอ้โห ต่อไป
ตกรับมาลูกแรกโอ้
อึ๊บโอ้โห
ย
โดนบวกไปแล้ว1นะครับ
กบเข้ามาอีกหนึ่งนะคะ
ตะกบ
แต้มอยู่ที่นะคะ
3-1ครับ
ค่ะ
แต่จะเป็นฝ่ายช็อปกิฟต์เป็นผู้เสิร์ฟนะครับ
ค่ะ
เอวช้างสีเหลืองโบสีแดงแขนสีน้ำเงิน
โอ้ย
อึ๊บอึ๊บเอาไหมเอาไหม
เอาไปตก
ไม่เอายังไม่เอาเอาไหมตั้งแล้วตบไหมตบไหมออก้
ไม่ตกตกค่ะตก โอ ยออกเลย
ไปแล้ว
นะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราไม่มีตัวเปลี่ยนแน่นอน
ช็อปกิฟ เสิร์ฟต่อจ้ะ
เหนื่อยแค่ไหนเราไม่มีตัวเปลี่ยนแน่นอน เป็นกำลังใจให้ชนะเลย
ใจเย็นๆค่ะ เราได้แค่กำลังใจนะคะอย่างอื่นเราให้ไม่ได้นะคะโอ้ย
โอ้โห นี่แน่
เบอร์ 3อ่ะ มาเลยจ้า
เอาละครับ น้องเสื้อแดงคอเหลืองเป็นคนเสิร์ฟนะฮะ เราไม่รู้จักชื่อเขา
คราวหน้าคราวหลังเราต้องมีชื่อเล่นเนาะ
น้องเจน้องเจ
น้องเสก น้องเสกอยู่ท่าบังผา
น้องเจเข้าหา
นะ
อึ๊บไปแล้วครับกลับมาอึ๊บ
เดี๋ยวคือได้พูดชื่อนะเสกแล้วเสกเสก
เซตขึ้นไปครับเซตขึ้นไป
โอ้
อ้าวฝั่งนู้นช็อปกีฟยังไงช็อปกีฟปล่อยให้ลงไปทีมตัวเอง
โอ้โอ้โอ้ เขาว่าเสกที่จู้อีว่ะโอ้ จะต้องมาต้องอีแหน่กลายเป็นยอดเซ็ตตัวอย่างมาขี้จู้จี
เบาที่จุ
เบาขี้จู้นะเซ็กนะ
เบาที่จุนะ
กระโดดตบไหมคะ
น้องเสกเสิร์ฟต่อนะครับ ปึ๊บไปที่เดิมเลยน้องเบอร์ 12
ไปค่ะโอ้โห ต่อจ้า
ขออภัยในความสูงของเน็ตเล็กน้อย
4-4ค่ะไล่ไปแล้ว มาต่อเลยค่ะ
ไปแล้วครับไปท้ายก่อนน้องเบอร์12รับมา ปึ๊บ
รับ
ยังไงครับโอเคครับแก้แล้วตั้งไปปึ๊บโอ้โหกลางสนามเลย
แก้ ยังไงต่อโอ้โห เขาหยอดนิดเดียวเองตัว
นักกีฬาในสนามยิ้มเยอะๆหน่อยครับดูซีเรียสจังเลยอ่ะ เก่งไปหมดแล้ว
เราก็ไม่รู้จะพลาดยังไงแล้วนะเนี่ย โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นครับตรงนู้นฝั่งนู้นมีห่อหมกโผล่เหรอฮะ ดูแลตัวเองด้วยนะฮะดูแลงูด้วย ไม่ได้โฟกัสแต่มันเห็นขอโทษที
ฉันไปไม่เป็นเลยนะเธอ
อ่ะครับ
อ่ะต่อค่ะ
5-5 ครับ
โอ้ย
มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม
ต่อ
โอเค่ตั้งแล้วตั้งแล้ว
นี เซ็ตไปต่อโอ้
โอ้โห
ยที่ไหนว่างที่นั้นก็ไปจ้า พ่อแม่พี่น้อ
ใจก็อยากวิ่งอยู่แต่มันวิ่งบ่ได้
ง เอ้ย งูตรงไหนจ๊ะ
แล้วพออะไรเสิร์ฟครับ อะไรครับขอไก่
โอ้โห
โอ้ หยอกลงไปปุ๊บ เรียบร้อย
นำแตะลูกเมื่อกี้นะ
7-5 ครับ อะไรเสิร์ฟ
กรุณาอย่าทำร้ายเบอร์7พี่นะคะ
เซตขึ้นไปแล้วนี่
ต่อยังไงต่อโอ้ยรับมา
ยังไงครับยังไง รับไว้แล้ว
ยังไงต่อโอ้ย
เสิร์ฟ ปลาแรกมือน้อยหนึ่ง
แล้วก็ ตัวจะไม่จู้คนอื่นเขา
กูเสกอะหน้าไม่เปื้อนโคลนเลยกูเสกอะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหน้าไม่เลอะก่อน
เสกออมเสกออมแล้วมั้งน่ะ
save หน้าตัวเองก่อน
เสกออมแล้วมั้งน่ะ
เสกอ
ออมอะไรเอ่ยออม
อมอะไรไปแล้วเสกโอ้ยร้อนมา
กีฟ เอาละครับตั้งไปข้างหลัง
จัดการต่อไหมเอาแก้ไขก่อน
ยังไงครับ ลายจัดไม่เล่นนะครับลายจัดไม่เล่นไม่ต้องส่งไปทางนั้นนะครับ ไอเสิร์ฟครับโอ้7-7โอ้โห ช็อปกีเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับกางเกงเหลืองสปอร์ตบราสีน้ำตาล
เดี๋ยวสีชมพูไหม
เอาเป็นว่าคอขาวก่อนกันแล้วกันครับดูตรงนั้นแทน
รับลูกแรงพอสมควรนะคะ
ไปแล้วครับ โอ้โห
สร้างเงินน่ะ มา ต่อค่ะ
ตอนนี้
มาเปลี่ยนเสิร์ฟนะจ๊ะ
เปลี่ยนมาฝั่งนี้แล้วครับชนะอะไร8-7ครับ
ชนะอะไรชายแท้ อับจ้า
จริงไหม
ตกไม่ตก
อึ๊บ
โอ้โห
เจ็ดครับ
เสกตกไม่ตกไอ้ยา
ไป โอ้โหมีใครยืนได้อยู่ไหม่
งัดยอ นี
ยังมีใครยืนได้อยู่ไหม เอาแล้วพอเลิศพอเลิศพอเลิศ
โอ้ ยไปไอ้ยา
จะได้ต่อ
อุ้ยเบอร์7คนที่สุดยอดต่อเลย
มาแล้วครับแก้มาแล้ว เอาแล้วหลัง หนีก่อน มาได้
อันนี้โดนจริง
วันนี้เสื้อพิธีกรแต่ยังหวานๆอยู่
ไม่เหลีย
วันนี้น้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ย ตอนนี้แต้มเป็นยังไงคะขอเวลานอกหรือว่าเปลี่ยน
9-8 ครับพี่เค้ก
ขอ
ขอให้น้ำก่อนให้น้ำไม่ได้นักมวย
ให้น้ำ มาเสิร์ฟจ้า
ยินดีต้อนรับพี่ๆชาวบ้านใกล้เคียงด้วยนะครับ เดินเข้ามาดูในงานได้นะ
โอ้ย
รถสีฟ้าฝั่งโน้น
โอ้ยนะคะได้แต้มจ้า
10-8 ครับ นี่สกอร์ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับพี่เค้ก
มา
วันนี้ไม่มีใครยอมใครเลย
ใกล้เคียงมากเลยนะ ใช่เราคิดว่าเล่นหนึ่งแต้มนี้นะใช้เวลา5 นาทีอะไรเลย
แต้มละ5 นาทีเพราะว่าทุกคนเก่งมากจริงๆ
ตายอีกปอบอกเนาะ
ใช่ครับ
ไปต่อโอ้โห
ท่าน
เล
จะได้
ย
คีปเปอร์ดูดไว้ไปเปิดตัน
ชอบเวลาเขาเล่นลูกล้นกันนะ
ใช่ ใช่ครับล้นมันถือว่าเป็นการ
แต่พี่เวียง
challenge ตัวเองนะ
ใช่ไหม
ต้องไปแย่งมาให้ได้ เกิดการขอเวลานอกล้างหน้าล้างตาประชุมทีมเล็กน้อยเป็นห่วงชนาลัยอยู่ครับเขาจะปรึกษาใครดีเข้ามากันแค่นี้
ขอเวลานอกค่ะ
<laughs> แต่เป็นกำลังใจให้ครับ ดูจากสภาพการแล้ววันนี้ฝนไม่ตกแน่นอน ว่าไปจะอันกันนั่นไปตักไปตักมีคนจะกี้บอกไปตักไปตัก นั่นเจ้าที่ปล่อยลมมาละ <laughs> ตักปุ๊บลมมาเลย เอาละครับนักกีฬาก็ลงมาแล้วเหมือนกัน ใครเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับชนะลัย 11-8 ครับ เสิร์ฟไปแล้วครับ สอบกีบยังไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยลูกปัดออก
โอ้โห
ลงมาที่ฝั่งชนาลัย
สุดยอด กว่าจะมีลูกไต่แบบนี้นะ
9-11 ครับ ใช่
ยากมากเลยทีเดียวทำให้นะคะ
มีใครถ่ายได้ไหมครับเมื่อกี้ถ่ายได้ไว้คืออะไรถ่ายไว้ได้
ถ่ายได้ ถ่ายในห้องน้ำได้ค่ะ
<laughs> ใครถ่ายได้ อย่างเมือง เอาละครับผม
ไปจ้าเสกครับ
ไปครับหัวเสาปุ๊บแต่วิ่งไปไม่ถึงหัวเสา
ไปต่อกระโดดต่อโอ้
อึ๊บอึ๊บโอ้โห ข้างหลังมีช่องว่างเพราะฉะนั้นลูกบอล
เสกเนี่ยตัวยังมาเข้าไป รู้จักแค่คนเดียวให้เสกวิ่งรอบเลยนะ
เสกคนเดียวเรียกเสกอยู่คนเดียวตอนนี้
เสกอยู่คนเดียวนะคะ
ยังไงครับชอบกีฟเสิร์ฟโดยน้องโบแดง
ช็อปกิฟลงรถออกมาแล้วนะคะ
นี
โอ้โห่
มีหยอกกันเล็กน้อย
นะคะ มา
12-10 ครับ
พี่เสกจะเป็นคนเสิร์ฟค่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยพี่เสก
เสิร์ฟนะครับ พี่เสกเสื้อแดงคอเหลืองนะฮะ
ยิ้มละ
เสิร์ฟแล้วครับ
ไป
นี่ อัพเอิบเอิบ เออ เอาสิพิธีกรก็เพื่อนเอา
ไม่เหลือ
เขาทำอะไรกันครับเนี่ย
เสกโดนแล้วเสกหน้าเพื่อนแล้ว
เขาทำอะไรกันครับ หน้าเขาเพื่อนแล้วครับหน้าเขาเพื่อนแล้ว
เซตไหนละเสกหน้าเพื่อนละ
กองเชียร์ดีใจมากนะฮะ
ดีใจมากเสกหน้าเพื่อนแล้วดีใจค่ะ ต่อค่ะแล้วยังไงต่อโอ้ยมาตั้งมา
12-11 โอ้โห ยังไงครับช็อปกิฟปล่อยให้ลงไปเพราะฉะนั้น12-12ครับโอ้โหสีสูสีมากๆ
โอ้ 12-12ค่ะ พี่เสกไม่อยู่แล้วนะพี่เสกขอไปล้างหน้าล้างตาแป๊บ
มาแล้วครับ
เสิร์ฟจ้า
ชนะอะไรยังไง
โอ้ยลงจ้า
หยอดลงเส้นไปเลยปัดลงเส้นไปเลย13-12ครับ
อ้าวมาจ้าเปลี่ยนเสิร์ฟค่ะ
ดูแลโคลนในกางเกงด้วยนะฮะเอาออกได้เอาออกนะฮะ
มันหนักนะคะพี่ ตกไม่ตกหยอด
หยอดลงไปเบาๆยังไงครับยังไงเอากลับมาได้
งัดได้ไหมมาหนึ่งสามต่อเอาช่วยกันก่อนหนึ่ง
ส่งไปก่อน เสร็จแล้วครับ
สองต่อมาต่อไม่ตกหยอด
ช็อปกิฟยังไงเอาไหม
หนึ่งสอง
เอาไหม
สามไม่ต่อโอ้โห
เอาไหมโอ้โห ยังอยู่ในสนาม
ลงเลยพี่
14-12ครับแต้มสุดท้ายจะได้
เสิร์ฟต่อจ้า
หรือไม่ได้ ครับ ตอนนี้ทุกคนหน้าเหมือนกันหมดเลย ช่วยด้วย
หน้าตาดี แก้ไขนะคะ
เอาละครับ ยังไงครับตั้งไปแล้วหัวเสา
ช็อปที่แก้ไขนะคะ
ส่งไปกลางสนามเรียบร้อยชนะลายทีมจะมาแค่6คนชนะไปแล้วครับเซตแรก
เอาต่อโอ้ นะคะอ้าวเปลี่ยนเพิร์ค่ะ
เปลี่ยนเถอะรอเซตที่2นะครับ
เดี๋ยวหลังจากทีมนี้แล้วนะคะเราก็จะมีพิธีการเปิดนะคะสนามของปัวเปื้อนมากนะคะ
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการ
นะเรารอลุ้นนะคะชนาลัยนะคะกับช็อปกิฟค่ะว่าเซตที่2นี้จะเป็นอย่างไรค่ะถ้าเกิดว่าชนาลัยยังคงชนะอยู่นะคะนั่นหมายถึงว่านะคะเราจะเล่นแค่2เซตเท่านั้นนะคะ เปลี่ยนเพิร์ค่ะเปลี่ยนเพิร์ค่ะ ว้ายตายแล้วตัวเองระวัง คันใดเอ้ยมาค่ะ ไอ้ยังก็ คันนะ แม่ว่าคันใด น้ำอะไรคะ เราต้องขอบคุณทางด้านของคณะกรรมการของเรานะคะที่อยู่กับเรานะคะในช่วงของการแข่งขันปัวเปื้อนมากทั้ง2วันเลยนะคะเปื้อนโคลนไปด้วยนะคะสนุกสนานโดนแดดไปด้วยนะคะ ทั้งที่นักกีฬานะคะเปลี่ยนทีมกันได้นะคะแต่ว่าทางด้านของคณะกรรมการของเรายังคงดำเนินนะคะ การในการแข่งขันกันต่อนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเบอร์17หรือเบอร์19เบอร์อะไรเนี่ย เบอร์อะไรเนี่ย เบอร์อะไรเนี่ย น้องหล่อๆนี่เบอร์อะไรคะ เบอร์12ใช่ไหมตัวเองชื่ออะไรครับ น้องเบลนะครับโอเค ขอบคุณค่ะ คราวนี้เราจะแซวเบลคนเดียวนะคะ คนอื่นเราจะไม่แซวแล้วนะคะ เบลต้องวิ่งรอบสนามนะคะ เอาละค่ะตอนนี้ ช็อปกิฟเสิร์ฟนะคะ ไปจ้า อ่ะ2 3โอ้ยไม่เป็นไรตัวเอง นะคะสู้ๆค่ะนะคะตอนนี้นะคะ ทีม โชคนภานำไปแล้วนะคะ1-0ค่ะ โอ้ยต่อโอ้ยนะคะ2-0ค่ะไม่เป็นไรค่ะ3-0ค่ะ โอ้ย4-0จ้า จะรันเร็วเกินไปไหมคะ
สกอร์อยู่ที่4-0เลยเหรอครับพี่เค้กครับ
ใช่ครับ4-0เร็วมากเลยค่ะน้อง
หันหลังไปแป๊บเดียวเอง
เอาตอนนี้อ้าว
ใครได้ครับ
เร็วยิ่งกว่าเดิมนะคะ5-0แล้วค่ะน้องวิคะ
5-0
รวดเร็วทันใจนะคะ หรือว่ากลัวฝนตกคะ
ขออนุญาตใช้เสียงนี้นะครับ ขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกทีมนะครับทั้ง 8 ทีมนักกีฬาการแข่งขันนะครับเตรียมตัวที่หน้าสนามเพื่อเข้าพิธีเปิดนะครับ
ตอนนี้เสิร์ฟออกนะคะ คะแนนอยู่ที่1-5ค่ะ
โอ้1-5แล้ว
โอ้ยช็อปกิฟต์นะคะ ได้คะแนนเพิ่มค่ะ2-5ค่ะ มา ต่อค่ะต่อลูกค่ะลูกสามรับค่ะล้นไม่ล้นโอ้โหตกไม่ตกไอ้ยา ไปต่อค่ะโอ้
โอ้โห
ยเจ้าพี่โคตรไวแต่วิ
ออกไปแล้วเขาตามมาทันแล้วนะครับ3-5ถือว่าใกล้เคียง
3-5 ค่ะแม่ลูกกลมๆนะใครจะไปรู้นะ
น้องโบแดงเสื้อน้ำตาลเสิร์ฟ ไปแล้วครับ
โอ้ยโอ้ย
ปั่นบอลปั่นบอลยังไง
โอ้ยไปค่ะไปต่อโอ้
ยังไงโอ้โห คว้าลมครับคว้าลม
ยนะคะ6-3เปลี่ยนเสิร์ฟค่ะ
ยังไม่ทันเปิดเลยเพื่อนกันหมดแล้ว
ค่ะเบลสู้ๆค่ะอะไรๆพี่รู้จักชื่อแล้วนะวิก
เสิร์ฟมาแล้วครับจากชนาลัย
อ้าวน้องเบลรับครับ เซตครับตกไม่ตกโอ้ย ตัวเอง
แต้มไปที่7-3ครับนำห่างไปแล้ว 4สกอร์
ไม่บล็อกเลยใช่ไหม เสกไม่บล็อกเลย
ชนาลัยเสิร์ฟครับ เปี้ยงติดเน็ต เน็ตไม่ได้ย้าย
มาตอนนี้
เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่หน้าเวทีสักครู่นะครับขออภัยด้วยนะครับขออภัยในความไม่สะดวก นักกีฬาทุกทีม
โอ้ย
standby นะครับเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดของเรา
ดีใจทั้งนักกีฬานะคะทั้งโค้ชทั้งผู้ ประสานงานทีมนะคะมาช่วยกันยกเต็นท์นะคะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเงียบด้วยกันช่วยกันก่อน มาแล้วครับ
โอเค มาต่อเลยครับ
ฝั่งชนะอะไรเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
โอ
และติดเน็ต
้ย
สองกีฟครับเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
โอ้ โล่งแล้วแต่ดำแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าตีปล่อยเอฟเฟกต์ก็ ถามกันก่อน เอ้ย
เสกตัวเองเป็นอะไร
โคลนเข้าตาหรือเปล่าครับ
เสกตัวเองเป็นอะไร
เสิร์ฟไปแล้วครับจากฝั่ง SHOPGIFTSTORY
โอ้ยออกครับ
โอ้โห ส่งไปข้างหลังนะครับให้ไลจัสเล่นแต่ไลจัสไม่เล่นด้วย
ลายจัดไม่เล่นครับลายจัดหมื่นครับ
ช็อปกิฟเสิร์ฟ
มีการเปลี่ยนตัวใช่ไหมเปลี่ยนหรือเปล่า มาต่อไอ้ยา
มาแล้วครับโอ้โห ช็อปกิฟได้แต้มนี้ไปครับเสมอครับ8-8
โอ้โหไม่น่าเชื่อเมื่อกี้คิดว่านะ
โอ้โหตามมาทันแล้วอะครับ
ช็อปกิฟสู้ๆนะจ๊ะที่รักเสื้อแดง
มาทันแล้ว
ไปค่ะ
โอ้โอ้ล้มล้มล้มมาแล้ว
ย่อครับ เอ้
โอ้ เขาตีใส่หน้าท้อง
ย
ไปเรียบร้อยจ้
เลย
แต้มนำแล้วจ้าพ่อ
า
นำครับพลิกกลับมานำแล้ว
แม่พี่น้อง
ใครนำใครนำใคร
9-8
9-8 จ้า
นำ ใครนำคะรมระวินใครนำคะหนู
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้น
เสียงใครคะ
คนที่กระทืบต้นไม้เมื่อวานหรือเปล่า
ไม่รู้
คนกระทืบต้น
9-8ค่ะ9-8ค่ะ
9-8ใครนำคะ
นั่นน่ะสิครับ
ว้ายตายแล้ว
อ่า
พี่หนานคะ
ความรู้แนะนำก่อน
พี่หนานคะ พี่หนานอยู่ไหนคะ
รมระวินใครเสิร์ฟ
ช็อปกิฟค่ะช็อปกิฟค่ะพี่หนานคะเชิญค่ะ
เก่งมากค่ะเห็ดลม
ดิฉันรมรวินค่ะ
อ๋อนึกว่าเห็ดลมไม่ใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
ว่าไงคะเห็ดลมเสิร์ฟต่อค่ะ
เฮลมยังไม่เสิร์ฟค่ะ
อ๋อยังนะครับ
นานมาก่อนค่ะนาน
สกอร์อยู่ที่9-8เจ้าที่ปล่อยลมแล้วเจ้าที่ปล่อยลมอีกแล้ว
ค่ะ
หลัง
เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะ
ครับผม
ทางด้านของนะคะผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันทุกทีมนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะเข้าร่วมนะคะพิธีเปิดพร้อมๆกันนะคะเพื่อสร้างสีสันในโครงการปัวเปื้อนมากครั้งที่3ของเรานะคะ
หลังจากจบ
มันคือศักดิ์ศรีของพลังนะคะนักวอลเลย์บอลโคลนของพวกเรานะคะ
ขอเชิญนักกีฬานะครับ
เราไม่เคยเล่นแบบนี้นะ
จบเกมนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
หลังจากจบเกมนี้พิธีเปิดและจากนั้นมวยทะเลใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
งั้นจัดไปครับ นักมวยทุกท่านเตรียมพร้อมนะฮะ สวมนวมให้เรียบร้อยนะฮะ
แต้มอยู่ที่10-9ชนะไลเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ
เสิร์ฟต่อ ลงไม่ลงนะลงไม่ลงครับเอาแล้วครับลูกนี้เสิร์ฟไปโอ้โหไปไกลฮะไปไกลความเจริญเลยนะครับ
เอายังไงครับยังไงครับ ส่งให้กรรมการเล่นกรรมการไม่เล่นด้วย10-10ครับคะแนนเสมอกันแล้ว
อีก5แต้มฮะอีก5แต้มเดี๋ยวเข้าสู่พิธีเปิดและพิธีปิดไปพร้อมๆกันนะฮะ
เราจะไปเปิดปิดไปพร้อมกัน
ตกไอ
อยู่ฝั่งไหนครับบอลมองไม่ทัน
ติดบล็อกไหมคะ
จากนี้เราจะทำการเปิดปิดนะฮะ
แล้วก็เปิดแล้วก็ปิด
เปิดปิดนะคะ
ใครเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับวันนี้ตอนนี้ ชอบอ๋อไม่ใช่ชนะอะไรครับ ส่งมาแล้วชอบกิฟต์เล่นคนเดียว
เบลสู้ๆ
เล่นคนเดียวที่เมืองด้วย เล่นเอง
น้องเบลสู้ๆแค่น้องเบลยิ้มพี่เป็นใจละลายแล้ว
ออกสื่ออยู่นะ ชอบกิฟต์ยังไงโอ้
โอ้โห
ไปแล้วครับ 13-10 เสียวมากคะแนนเสียวมาก
แต่ที่แน่ๆด้านหน้าเวทีนี้มาทุกทีมนะฮะเจ๊หงก็มานะฮะจากจีนมาเลยทีเดียวนะ
โอ้ทัวร์อยู่ ทัวร์อยู่แม่ช่วยด้วยข้างหลังเกิดอะไรขึ้น
จีนญี่ปุ่นแอฟริกา
เอฟเฟกต์เขาแต่งตัวโอ้โหรางวัลแฟนซีมาเอาแน่ๆสกอร์ก็โอ้โห
โอ้ my god
สกอร์ก็น่าห่วงข้างหลังก็แฟนซีดูตรงไหนดี
เท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
อีกแต้มเดียวครับอีกแต้มเดียวครับ
14-10 ค่ะ
14-10 ครับ
14-10อีกแต้มเดียวครับผม
ชนะไล จะเป็นสกอร์สุดท้ายและ
โอ
ชนะไป้เรียบร้อยครับชนะไลเป็นฝ่ายชนะไป2-0เซตครับ
ย
15-12 และ 15-10
จับมือกันหน่อยค่ะขอแสดงความยินดีนะคะและก็ขอขอบคุณด้วยนะคะทุกคนทำเต็มที่แล้วนะน้องวิกนะ
เยี่ยมมากครับ
ทุกคนทำเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าสร้างสีสันให้กับ ปัวเปื้อนมากของเราได้ดีมากๆเลยนะคะจับมือ
จากนั้น move กันมาที่หน้าเวทีฮะจากนั้น move กันมาที่หน้าเวที ครับ
One, two, one, two.
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับทีมนักวอลเลย์บอลทุกทีมนะที่หน้าเวทีอีกสักครู่นะครับ เจ๊เห็ดลมเจ๊เห็ดลม
ขอบคุณที่เรียกสวยเชียว
มาจ้ะ วันนี้นางแรงมากเลยนะครับ
คือทีมอะไรคะ